ฝันว่าเห็นไก่หลายตัว ทำนายฝันว่าให้ระวังการเดินทางเรื่องอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นไก่หลายตัว ทำนายฝันว่า ให้ระวังการเดินทาง เรื่องอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นกับคุณ จงอย่าประมาท ช่วงนี้เกิดภาวะเครียดและกดดัน เพราะต้องแบกภาระหลายๆอย่าง ควรระวังเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้าน ทำให้ท่านต้องเครียด ดูดวงด้านความรัก คนโสดความรักของคุณกำลังก่อตัวขึ้น กลายเป็นสีชมพู แต่ให้ดูใจกันไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งรีบร้อน ช่วงนี้ให้ระวังเนื้อระวังตัวให้มากๆ อาจพลาดพลั้งเสียที คนมีคู่ให้ระวังความรักแบบซ่อนเร้น อาจจะถูกจับได้ถึงขั้นเลิกลากันเลยก็ได้ ดูดวงด้านการงานการเงิน ช่วงนี้ปัญหาหลายอย่างประดังเข้ามา ทำให้ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ หากจะต้องอดทนไปสักระยะ เพราะจะทำให้ท่านมีเรื่องต้องเสียเงินให้คนอื่น แต่จะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทของคุณเอง ควรเก็บความลับของที่ทำงานไว้ให้ดี ไม่ควรไปเล่าให้คนนอกฟัง เพราะอาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมา เลขนำโชค ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หก หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด เพื่อนๆเคยฝันเห็นไก่หรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นไก่แบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ